สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านที่หายากมาก แล้วก็ยังมีความเข้าใจที่สับสนอีกต้นหนึ่ง ว่านตัวนี้มีชื่อว่านว่าว่านพญามือเหล็กค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่เราปลูกเลี้ยงเขามาแล้วเราเห็นดอกเขานะคะ ใครเห็นดอกวันนี้ก็ขอให้โชคดี ถูกลอตเตอรี่ปังๆรางวัลที่หนึ่ง เพราะว่ายากนักยากหนาเนาะ คือลำพังต้นเขาก็หายากมากอยู่แล้ว ยิ่งจะมาออกดอกให้เห็นแบบเนี้ย มันยิ่งเป็นไปได้ยากนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีวันโชคดีที่ได้เห็นดอกของต้นพญามือเหล็ก ไม้อะไรที่ขึ้นชื่อว่าพญาค่ะ เขาก็เหนือคนอื่นอยู่แล้ว ฤทธิ์ของเขาก็ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน ว่านพญามือเหล็กนะคะ ปรากฏในตำราคุณลักษณะว่านและวิธีปลูกว่านของอาจารย์เลื่อน กันหกาญจนะ ท่านบรรยายเอาไว้ดังนี้ค่ะ ว่านพญามือเหล็ก ลักษณะหัวเป็นเง่า เป็นแง่งยาวๆ ต้นเหมือนไพล ลักษณะต้นไพลก็คือเขาจะสูงโดเดไปแบบนี้ ใบเหมือนใบขมิ้นแต่เล็กกว่า คือเราจะติดใจนิดหนึ่งเรื่องใบเหมือนใบขมิ้น อ่ะ ดูขมิ้นทั่วๆไปเนาะ อันนี้เป็นว่านในกลุ่มขมิ้นเนาะ และอันนี้คำบรรยายว่าใบเหมือนใบขมิ้น ก็พอได้อยู่เนาะ ครีบใบขาวหัวมีรสร้อนแรงมาก กลิ่นฉุนจัด ครีบใบขาวก็คือรอยด่างๆที่เห็นนี่นะคะ หัวมีรสร้อนแรงมาก กลิ่นฉุนจัด อันนี้บอกตรงว่าเราก็ยังไม่เคยเอาหัวออกมาดม เพราะด้วยความที่เขาหายาก เราก็เลยไม่ค่อยอยากรบกวนอะไรเขามากมาย ประโยชน์ของว่านตัวนี้นะคะ ตำพอกแก้ปวดและอัมพาต การปลูกใช้ดินปนทรายหรือดินร่วนเฉยๆก็ได้เป็นดินปลูก โดยเอาดินกลบหัวว่านพอให้มีหัวโผล่มาเหลืออยู่นิดหน่อยเอาน้ำรดพอเปียก คือพวกนี้ค่ะจะต้องมีแดดบ้าง แล้วก็น้ำพอประมาณเนาะ แล้วถึงเวลาเขาก็จะยุบไปแบบเดียวกับขมิ้น คือจริงๆว่านตัวเนี้ย ดูง่าย แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ถ้าใครเซิร์ชคำว่าว่านพญามือเหล็ก จะเจอไม้ลักษณะต่างๆกันไปซึ่งไม่ใช่ต้นนี้ก็เยอะนะคะที่เป็นต้นนี้ก็มี เรามาดูซิว่าในเน็ตน่ะ เอาต้นไหนมาเป็นพญามือเหล็กกันบ้างอันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะจะเชื่อเราหรือจะเชื่อเขา ก็ได้ ในกลุ่มของว่านที่เป็นไม้ด่างอะ ที่มันด่างมาตั้งแต่ต้นเลยนะไม่ใช่มาทำด่างทีหลังหรือว่า คือหมายถึงว่าในตำราก็ระบุความด่างของเขาอะ ก็จะมีว่านพญามือเหล็กต้นนี้เนาะ จริงๆถ้าอย่างเงี้ยในวงการว่านจะเรียกว่า อาจจะเรียกว่ากระทือด่างเพราะความที่เขา จะคล้ายคลึงกับกระทือมากที่สุดนะคะ อันนี้ ขมิ้นด่าง หรือในนาม ว่านมหาจักรพรรดิหรือปัจจุบันที่จะชอบเรียกกันว่าอรหันต์แปดทิศ นะคะอันนี้ตัวตัวด่างเนี่ยก็คือตัวฟันธงว่าเป็น มหาจักรพรรดิหรืออีกชื่อหนึ่งก็มีก็คือห้าร้อยนางต้นนี้ก็จะมีหลายชื่อหน่อย ต้นถัดมานะคะ ต้นเนี้ยคือว่านขาจืดที่ถูกเอามาเรียกว่าเป็นพญามือเหล็กหลายเจ้ามาก แล้วแต่ใครจะใช้วิจารณญาณนะคะแต่ถ้าในวงการว่านและเซียนว่านทั้งหลายเขาจะเรียกตัวนี้ว่า ว่านขาจืด มีบางคนเหมือนกันนะคะที่เอาต้นนี้ อันนี้จะไปไกลนิดนึง คือจริงๆส่วนใหญ่เราไม่เรียกตัวนี้ว่าว่านแต่มีหนังสือว่านเล่มหนึ่งที่เรียกว่าว่านว่านขาด่าง ขาด่างกับขาจืดคนละตัวนะคะถ้าเรามีความคุ้นเคยกับต้นไม้เราจะรู้ใบของขาจืดเนี่ย จะเล็กเรียวกว่านะคะ ส่วนขาด่างจะมีด่างสองสีด่างขาวกับด่างเหลืองอันนี้เรายกมาให้ดูกระถางเดียวเราก็มีครบ ทั้งหมดแหละแล้วก็มีบางคนเอาตัวนี้มาเรียกว่าว่านพญามือเหล็กซึ่งไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะไม่ใช่แน่นอน แต่ว่าก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็เอาตัวนี้ไปเรียกเป็นพญามือเหล็ก แต่ถ้าในบรรดาเซียนว่านทั้งหมดลองไปเช็คดูเลยค่ะ เช็คดูเลยว่าเซียนว่านเขาไม่ได้เรียกตัวนี้เป็นพญามือเหล็กเนาะ แล้วก็มีสองด่างอีก ที่จะแถมให้ก็คืออันนี้คือว่านสาคูด่างหรือว่านนกยูงอันนี้ก็ว่านเก่าแก่แต่โบราณเนาะอันนี้ก็ด่างมาตั้งแต่กำเนิดเลย ด่างมาตั้งแต่เกิดนะคะแล้วก็ด่างอีกตัวหนึ่งอันนี้อาจจะเราอาจจะมีด่างน้อยแต่ด่างนะ ก็คือไพลด่างหรือไพลปลุกเสกนั่นเอง นะคะจะมีเส้นขาวซึ่งถือว่าเป็นเส้นที่ฤาษีเสกสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นอีกชื่อหนึ่งของต้นนี้ก็คือว่านฤาษีสร้างเห็นไหมคะ ที่ในหนังสือเขาบรรยายไว้ว่าลักษณะเหมือนต้นไผ่คือเป็นแบบนี้ค่ะ คือต้นจะสูงตรงขึ้นไปแล้วก็มีใบขึ้นอยู่ห่างๆนะคะเดี๋ยวลองเอามาเทียบสิ เมื่อกี้ที่เราอ่านตามหนังสือให้ฟังนะคะต้นเหมือนไพลก็คือต้นเหมือนต้นนี้นะคะ อันนี้คือพญามือเหล็กอันนี้คือไพลด่าง ใบเหมือนขมิ้น ขมิ้นจะเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ ถึงจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวก็พอแต่ก็พอไปได้เนาะ อันนี้เขาต้นเต็มฟอร์มมันเลย ก็มีความคล้ายขมิ้นอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นสองต้นนี้ ที่ในเน็ต เอามาเรียกเป็นพญามือเหล็กขออนุญาตนะคะ ถ้าในสายของเราต้นนี้คือสองต้นนี้ไม่ใช่ต้นพญามือเหล็กนะคะ ต้องขออนุญาตและต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าท่านยืนยัน ก็แล้วแต่ท่านเนาะ ทีนี้เรามีหนังสือว่าในยุคถัดมาคือยุคประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ อีกสองเล่มนะคะ ว่านพญามือเหล็กไว้ อันนี้เล่มร้อยแปดว่านมหัศจรรย์เล่มสองของท่านสอ ท่านบรรยายพญามือเหล็กเอาไว้ว่า หัวเป็นแง่งยาวต้นเหมือนต้นไผ่ใบเหมือนใบขมิ้นแต่เล็กกว่า อันนี้ก็คือบรรยายเหมือนกันเป๊ะกับ ของอาจารย์เลื่อนเนาะสรรพคุณทางยาใช้หัวว่านตำพอกแก้เจ็บปวดและแก้เจ็บภายใน ยังสามารถรักษาโรคอัมพาตที่เกิดจากแขนและขาได้อีกด้วย เห็นไหมคะ เหมือนไหม ต้นสีแดง ใบแบบใบกระทือ นะคะ ท่านสอบเป็นสีท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรแบบหาตัวจับยาก เป็นคอลัมนิสต์ประจำในนิตยสารเทคโนโลยี เทคโนโลยีชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะคะ เป็นพระเจ้าอาวาสวัดท่าลาดราชบุรี ถ้าเราจำไม่ผิด นะคะ ท่านก็ระบุเอาไว้ต้นเดียวกับที่เราได้ บรรยายให้ฟังนะคะ อ่ะ มาดูอีกเล่มหนึ่ง คือด้วยความที่เราไม่ใช่เซียนว่าน เพราะนั้นเราจะอ้างว่าเรามั่นใจว่าตัวนั้นใช่ตัวนี้ใช่ มันอาจจะดู ไม่เท่าไหร่ อันนี้ร้อยแปดว่านมหัศจรรย์ อันนี้น่าจะเป็นเล่มหนึ่งหรือเล่มสาม เล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสามนี้ คนเขียนคนละท่านนะคะ จะเอาผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ที่อยู่ในวงการว่านคนละท่านมาเขียนบรรยายไว้คนละเล่ม อันนี้ก็จะเห็นว่า ก็คือต้นเดียวกันนี้ นะคะ ท่านบรรยายเอาไว้ว่า ต้นและใบคล้ายต้นข่า มีใบขนาดสั้นกว่าต้นข่าเล็กน้อย มีครีบใบเป็นสีขาวเข้มรอบขอบใบ กาบใบและโคนต้นมีสีช้ำคล้ายๆสีแดงขุ่น มีหน้า คือพอบรรยายว่าคล้ายต้นข่า คือต้นลักษณะแบบนี้จะเป็นเลี้ยวขากวาน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดนะคะไผ่กระทือก็ได้หมดเลย เล่มนี้ท่านบรรยายว่าคล้ายต้นข่า มันก็เลยมาหลุดเป็นสองต้นนี้ไป นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าคำบรรยายที่ท่านเพิ่มไว้อย่างหนึ่งก็คือ กาบใบและโคนต้นมีสีช้ำๆคล้ายๆกับแดงแดงขุ่นๆ สองต้นเนี้ยจะไม่มีสีค้ำๆแดงช้ำๆขุ่นๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะเป็นสีเขียวสว่างแบบนี้ทั้งสองต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าด่างหรือจะเป็นข่าจืด แต่ถ้าแดงขุ่นคือต้นเนี้ยจะขุ่นทุกต้น แล้วก็มีให้เห็นใน ทุกรูปนะคะ หัวเป็นแง่งมีลักษณะยาวๆ เนื้อในมีรสเผ็ดร้อนมีกลิ่นฉุนมาก นะคะ ประโยชน์นำมาโขลกให้ละเอียดแล้วผสมกับน้ำสุรา เอาส่วนที่ผสมแล้วนี้มาพอกบริเวณที่เคล็ดขัดยอก เส้นสายไม่ทำงานตามปกติ แก้ปวดตามข้อแก้โรคอัมพาตในระยะแรกได้เป็นอย่างดี ควรตำพอกวันละครั้ง โดยเอาตัวยาทาบริเวณที่ปวด ให้ทั่วแล้วเอาใบพับพึ่งย่างไฟพันไว้สักชั่วโมงหนึ่งจึงล้างออกจะเห็นผลในไม่ช้า แต่เราจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ด้วยความที่ว่านตัวเนี้ยเป็นว่านหายาก แล้วยิ่งที่ผ่านมามีกระแสไม้ด่างอะ ช่วงนั้นน่ะก็เลยทำให้ความหายากของเขาก็ยิ่งหายากยิ่งขึ้น เนาะ เพราะฉะนั้นไม่ควรจะเป็นทางเลือกแรกที่จะเอามาใช้สำหรับโรคแบบนี้ เราว่าไผ่ธรรมดาก็น่าจะพอ น่าจะเพียงพอ ในกลุ่มของไม้ด่างทั้งหมดนะคะ สี่ห้าตัว สี่ห้าหกตัวที่เราได้ให้ดูอะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มว่านหรือกลุ่มไม้มงคลทั้งหลายเนี่ย พวกเนี้ย จะเป็นข่าด่างข่าจืด สาคูด่างหรือว่านนกยูง ขมิ้นด่างหรืออรหันต์แปดทิศหรือ มหาจักรพรรดิหรืออีกชื่อหนึ่งคือห้าร้อยนางหรือว่าไผ่ด่าง แล้วก็ตัวนี้อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยคือพญามือเหล็กอาจจะเป็นตัวที่หายากที่สุดในบรรดากลุ่มว่านด่างพวกนี้แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ควรเป็นทางเลือกแรกในการที่จะเอามาบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ เว้นแต่ท่านจะมีสวน พญามือเหล็กขนาดใหญ่ สวนว่านพญามือเหล็กขนาดใหญ่ และคำว่าพญามือเหล็กถูกใช้ เรียกไม้สองชนิดนะคะ ก็คือพญามือเหล็กที่เป็นว่านที่ถือเป็นไม้ล้มลุกที่จะยุบต้นในหน้าแล้งนะคะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งเป็นไม้พุ่มยืนต้น ที่มีหนาม อันนั้นก็เรียกว่าพญามือเหล็กเหมือนกัน อีกชื่อของเขาคือกระพังอาจ อันนั้นสามารถที่จะเอาเนื้อไม้ไปทำเขียงไว้สำหรับหั่นกัญชาได้ อันนั้นก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ชื่อเหมือนกันแต่เป็นไม้คนละต้นคนละกลุ่มเลย ถ้าใครสนใจที่จะทำเป็นไม้เก็บสะสมในกลุ่มของว่านหายากไม้หายากไม้มงคล ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ อย่างน้อยก็ ให้มั่นใจว่าเราซื้อพญามือเหล็ก ก็ควรจะต้องเป็นต้นนี้เนาะ ถึงจะถูกต้นถูกตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ